พื้นที่เมืองแม่กลอง เป็นเมืองปากแม่น้ำและติดทะเล จึงมีกระแสน้ำหมุนเวียนระหว่างน้ำจืดและน้ำเค็มทำให้มะพร้าวที่นี่มีรสชาติหอมหวาน ผลผลิตจากมะพร้าวถูกนำมาผลิตเป็นน้ำตาลมะพร้าว ซึ่งให้รสชาติที่ดีเยี่ยม เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านที่ถ่ายทอดกันมานานหลายร้อยปี และได้สร้างชื่อเสียงในด้านความอร่อยโด่งดังไปทั่ว ให้กับชาวอัมพวาจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งวันนี้เฟรย่าและแม่เจี๊ยบ จะพาคุณผู้ชมไปล้วงลึกเคล็ดลับในการเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าว ให้เป็นสุดยอดแห่งความหวานมันหอม ตามแบบฉบับของชาวอัมพวา และพาเราไปบุกช็อปชมชิม ที่ตลาดสุดฮิต ตลาดน้ำอัมพวากันค่ะ จะสนุกสนานขนาดไหน เราตามไปดูแม่เจี๊ยบ และน้องเฟรย่ากันเลยค่ะ
เป็นปีครับ
เป็นปี
เป็นช่องแช่ทั่ว
เป็นปีนานมากอะค่ะ
ช่องปุ๋ยช่องฟรีซเนาะ
ครับผม
Kids Travel สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนแม่เจี๊ยบ
และพระยาในรายการ Kids Travel
ในรายการ รายการท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้
ของเด็กวัยซน
อย่างเฟรย่า
อย่างไม่ม
ไวซอนอย่างเฟรีย่า
ผู้ใหญ่วัยซนด้วยค่ะ
แล้วเราก็ยังอยู่กันที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ เฟรย่าขาไหนบอกคุณผู้ชมสิคะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราทำอะไรกันไปบ้าง
เรียนเต้นลีลาค่ะ
ค่ะ
รู้จักครูเอื้อยค่ะ
ครูเอื้อค่ะไม่ใช่ครูเอื้อยค่ะลูกขา
รู้จักครูเอื้อค่ะ แล้วก็มี ก็ให้รูปมาด้วยค่ะ
อ่าฮะแล้วมีอะไรอีกคะลูก
แล้วก็ได้ดื่มน้ำชื่น
ม่วงชื่นชานชลา
มือชื่นชานชลาค่ะ
อร่อยมากค่ะเป็นน้ำสมุนไพรใช่ไหมคะมีส่วนผสมของอัญชันมะนาวแล้วก็
อร่อยมากครับ ใช่ค่ะเปรี้ยวด้วยค่ะ
ตะไคร้ค่ะ
เปรี้ยวด้วยค่ะ
เผื่อคุณผู้ชมจำไม่ได้เฟรย่าค่ะมีภาพให้คุณผู้ชมดูไหมคะ
มีสิคะ absolutely แปลว่าใช่นะคะ งั้นไปดูกันเลยค่ะ
นะไปดูกันเลยค่ะ
มีค่ะเดี๋ยวwe go
The Wiggles กระเจี๊ยบเหรอคะชื่อเดียวกับแม่
เมียงชิมค่ะ
ฮะจะดีเหรอคะลูกขอบคุณค่ะนี่ชิมจนจะหมดร้านแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อู้มาแล้วค่ะ
เครื่องดื่มอะไรอะคะเนี่ย
เป็นน้ำม่วงชื่นชานชาลานะคะ
มันผสมสีกันแต่ว่ามะนาวค่ะเต็มเต็มเลยค่ะ
นี่ค่ะรูปของครูเอื้อค่ะ สวัสดีค่ะครูเอื้อ ตึกไปไหน อย่างนี้
กันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดตรองใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเราอย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทนรัน โลกคือละคร อย่าอาวรณ์เลยสุขทุกข์ยังเคยรับและเป็นเช่นกัน
เฟยยังจำความสนุกได้เลยค่ะมี
อยากเล่นอีกแล้วใช่ไหม
อยากเล่นอีกแล้วค่ะ
แล้วสัปดาห์นี้นะคะ
แป๊บนึงค่ะมี
เอาอีกแล้วเด็กคนที่นี่ทำไมชอบแค่ขี้มูก สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาเรียนรู้วิธีทำน้ำตาลมะพร้าวหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า coconut palm sugar นะคะ
Coconut palm sugar.
แล้วก็เรียนรู้วิธีการทำจักสานค่ะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า basket work
Basket work หรือว่า
wicker work
wicker work
บัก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 
ลูกกระปุก
นี่อย่ามั่วดิอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วพร้อมหรือยังคะพร้อมจะไปสนุกกันหรือยัง
I'm ready.
มา we're ready มีอยากชิมน้ำตาลอร่อยอร่อยหอมหอ
อยากชิมแล้วค่ะ
มไปงั้นเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้กลิ่นถึงตรงนี้แล้วค่ะ
จริงเหรอคะกลิ่นอะไรคะลูกกลิ่นแบบนี้ดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้
ดีสิคะ
ชื่นชม
ถึงแล้วค่ะเตาตาลค่ะและ
เตาตาล
เตาตาลและเตาตาลคืออะไรเหรอคะ
เตาตาลก็คือสถานที่ที่เราจะมาทำน้ำตาลมะพร้าวกันค่ะลูก ที่นี่นะคะการทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยนะคะถือว่าเป็นอาชีพหลักของ คนที่อยู่ที่อัมพวากันเลยนะคะลูกช่วงเวลาที่เขาจะเคี่ยวน้ำตาลกันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 8:30 ถึงเที่ยง
จริงเหรอคะ
ใช่
งั้นเราไปกันเลยนะคะ
เอาหนูอยากดูใช่ไหมว่าเขาทำยังไงกัน
อยากรู้มากค่ะ
ได้เลยไปงั้นเราไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
ตึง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 
เดี๋ยวเราเจอกันข้างในนะคะที่เตาตาลค่ะ
ไปเจอกันเลยค่ะ
Kids Travel ก็จริงที่หนูนิดไม่กินผัก ก็เลยต้องปวดท้องไปสักพัก ก็ยังไม่สายได้มาเจอโชคดีจากก็เจ้าลิโก แข็งแรงขึ้นทุกวันร่างกายเลยมีภูมิต้านทานดี หนูนิดและเพื่อนกิ นโอลิโก ช่วยเสริมภูมิต้านร่างกายให้แข็งแรง
วิตามิน A มาไหมคะ
มาครับ
D3 ล่ะ โอลิโกฟรุกโตส เอ๊ะ B1 ล่ะ มาครับ มากันแล้วนะคะ
มัลติวิตามินมาพร้อมในหนึ่งคำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวโทเพล็กซ์โอลิโกพลัส
รสส้มด้วยนะคะ
นิวโทเพกโอลิโกพลัส
Kids Travel สนับสนุนโดย Nutroplex
แล้วตอนนี้นะคะเราก็จะมาดูวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวเฟย่าคะน้ำตาลมะพร้าวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
Sugar cane.
Sugar cane อ๋อผิดนะคะ
Sugar coconut.
Coconut sugar ค่ะไม่ใช่
Sugar coconut.
อยู่ ปวดหัวเหลือเกิน อันนี้นะคะก็คือน้ำตาลมะพร้าว อุ้ยหอมไหมคะเฟียคะ
หอม
และผู้ที่จะมาสาธิตการทำน้ำตาลมะพร้าวให้เราดูในวันนี้นะคะ ก็คือคุณพี่เหลืองค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำ
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าว
น้ำตาลมะพร้าวคืออะไร ดูที่ไปที่มาก่อนครับว่า
โอเค
น้ำตาลมะพร้าวคืออะไรมาดูตรงนี้ก่อน
ไหนคะ
อ๋อเฟยเห็นแล้วค่ะตรงเนี้ยค่ะ
ครับ น้ำตาลมะพร้าวนี่มันจะคือน้ำหวานของดอกมะพร้าว
อ๋อ
เป็นดอกอ่อนของต้นมะพร้าวเนี่ย โดยที่เกษตรกรเนี่ยมันจะงวงของเขาเรียกว่างวงหรือจันเนี่ยเขาจะแทงแซมแทรกอยู่ในก้านดอกของมะพร้าวไอ้ก้านทางของมะพร้าวเนี่ยใช่ไหมเกษตรกรก็ต้องโน้มลงก่อนโน้มลงมาเพื่ออะไรโน้มลงเพื่อให้ปลายงวงหรือปลายจันตัวเนี้ยเนี่ยมันหักคอลงมา เพื่อเวลาเราปาดน้ำตาลก็จะหยดลงมาครับผม
อย่างนี้
ช่วงเวลาการโน้มเหนี่ยวเนี่ยใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน
โอ้โห กว่าจะหยดเหรอคะ
ครับผมพอโน้มเหนี่ยวได้ที่แล้วเราก็จะใช้มีดปาดตาลเนี่ยเปิดเปลือกออกครับเพราะว่าดอกของมะพร้าวเป็นดอกรวมใช่ไหมเราต้องใช้เชือกรัดไว้ไม่ให้ดอกเขาแตกออก พอเปิดเปลือกออกปั๊บเราก็จะใช้มีดปาดตาลเนี่ยปาดสไลด์ด้านหน้าเนี่ย สมัยก่อนนี้ก็จะใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่ตรงเนี้ยเป็นภาชนะขึ้นไปรองรับใช่ไหมในตัวกระบอกเราก็จะใส่ไม้พยอมไม้ตะเคียนหรือไม้เคี่ยมใส่ไว้เพื่ออะไร ไม้ตัวนี้เป็นไม้ยางฝาดภูมิปัญญาชาวบ้านในครั้งโบราณเนี่ยเขาก็จะวิเคราะห์มาแล้วว่าไม้ตัวเนี้ยมันเข้าไปยับยั้งไม่ให้จุลินทรีย์ที่เข้าไปย่อยน้ำตาลเนี่ยกินเนี่ยเกิดการบูดเปรี้ยว วันหนึ่งเราจะขึ้นไปเก็บเกี่ยวน้ำตาลสองรอบเป็นน้ำตาลเช้าน้ำตาลเย็น คือว่าเราขึ้นตาลเย็นเนี่ยไปเก็บน้ำตาลเช้าเราก็เอากระบอกของน้ำตาลเย็นนี่ลงมาแล้วก็ปาดหน้างวง แล้วก็กระบอกใบใหม่ขึ้นไปรอง
นี่คือขบวนการเคี่ยว
เนี่ยมัน
วันนี้ผึ้งเหรอคะ
เรารวบรวมน้ำตาลสดที่ได้มาจากต้นแล้วใช่ไหมเราก็จะมาผ่านการกรองเพื่ออะไรเพราะว่าในตัวน้ำตาลสดนะมันจะมีพวกกากพยอมที่ใส่ไปเป็นสารกันบูด
ค่ะ อือหือ
กระทะที่คุณเห็นนี้ก็เรียกกระทะใบบัว สามารถจุน้ำตาลได้ประมาณ60 ลิตร เนี่ย
ว้าวเยอะมาก
ระยะเวลาในการเคี่ยวก็ประมาณ2 ชั่วโมง เนี่ยอย่างเตาที่คุณเห็นเนี่ยเขาเรียกว่าเตาปล่อง นะ
นี่ไปย่าขาอองดูสิคะลูกร้อนนะคะ
ครับ เตาปล่องตัวนี้เป็นเตาประหยัดพลังงานใช่ไหมคือเราป้อนเชื้อเพลิงด้านหน้านี่เสร็จใช่ไหมแล้วจะมีตัวปล่องทางด้านล่างเนี่ยเป็นตัวชักนำความร้อน
ค่ะ
และเชื้อเพลิงนี้ได้มาจากอะไรคะเฟยเห็นเขาเทอยู่ตรงนู้นนะคะ
อ่ะ
เชื้อเพลิงที่เอามาใช้ก็คือเศษไม้ต่างๆเราตัดแต่งกิ่งไม้หรือว่าก้านทางเขาหรือว่าเปลือกเขา
อืม
คุณลุงค่ะเฟยอยากเห็นแล้วค่ะเวลามันแห้งแล้วมันเป็นยังไงอะคะ
ครับไปดูกันครับลูกไปตรงนู้นอยู่ตรงโต๊ะด้านที่เรา
เออไป งั้น
อู
แพ็คครับ
พาเราไปดู
้
ครับ เสร็จมาแล้วเรายกลงมาตีกวนเสร็จแล้วแห้งเราก็จะมาหยอดลงแพ็กเกจที่เรียกว่ารูปกระทง
พอไอ้น้ำตาลเมื่อกี้ที่เคี่ยวมาก็ค่อยๆเทลงตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับพอ เมื่อเราเคี่ยวน้ำตาลได้ที่แล้วเราจะยกลงน้ำตาลลงมาวางไว้บนเสวียนหรือว่าล้อรถนั่นนะเราก็ใช้เหล็กกระทุ้งตีเพื่อให้อากาศเข้าไปทำปฏิกิริยากับตัวน้ำตาลน้ำตาลสามารถอยู่ได้ 3 เดือนถึง6
ค่ะ ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิม
เดือนเนี่ยโดยอุณหภูมิห้องนะครับ
อืม
แต่ถ้าเราต้องการให้อยู่ในรูปว่าแข็งตัวอย่างนี้ก็เอาไปแช่
แช่ตู้เย็น
ครับในช่องแช่ทุก
อยู่ได้นาน
เป็นปีครับ
เป็นปีเลย
อยู่ในช่องแช่ทั่วไปนะครับไม่ต้อง
เป็นปีนานมากอะค่ะ
ไม่ต้องถึงช่องฟรีซนะ
ครับผม
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนคะเฟรย่า
ถึงขั้นตอนเทแล้วค่ะ
หยอดนะคะไม่ใช่เทค่ะ
หยอด
ขั้นตอนหยอดน้ำตาลนะคะลงกระทงพี่อะไรคะ
สุชาติครับ
พี่สุชาติสาธิตให้เราดูก่อนเดี๋ยวเราจะได้ทำตามพี่เลยนะ วิธีการหยอดยังไง
อุ้ยเหนียวค่ะ
นี่แล้วก็หยอดลงตุ๊ด
ปาด
ปาดเลยลูก แค่นี้ใช่ไหมคะแล้วก็รอให้เขาแห้ง
มาเข้าแห้งครับ
ค่ะ
ทำเลยดีกว่าไหมคะ
ทำเลยไหมคะล่ะ
ใช้เวลานานแค่ไหนคะกว่ามันจะแห้งอะค่ะ
20 นาทีครับ
วู้
แล้วอย่างนี้ถ้าเราปาด ถ้าเราตักน้ำตาลช้าก็ไม่ดีใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
ต้องตักเร็วใช่ไหม
มีค่ะขอหน่อยค่ะ
แล้วพวกเรานี่ตักกันช้ามากเลยค่ะดูพี่ก็ทำแล้วดูเราทำ
ก็จริงที่หนูนิดไม่กินผัก ก็เลยต้องปวดท้องไปสักพัก ก็ยังไม่สายได้มาเจอโชคดีจากก็เจ้าลิโก แข็งแรงขึ้นทุกวันร่างกายเลยมีภูมิต้านทานดี หนูนิดและเพื่อนกินโอริโก ช่วยเสริมภูมิต้านร่างกายให้แข็งแรง
วิตามิน A มาไหมคะ
มาครับ
D3 ล่ะ โอลิโกฟรุกโตส เอ๊ะ B1 ล่ะ มาครับ มากันแล้วนะคะ
มัลติวิตามินมาพร้อมในหนึ่งคำ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนิวโทเพล็กซ์โอลิโกพลัส
รสส้มด้วยนะครับ
นิวโทเพกโอลิโกพลัส
Kids Travel สนับสนุนโดย Nutraplex
แล้วตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่กันที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ เอ๊ะ เรากำลังเดินมาที่ห้องอะไรนะ รู้ไหม
ไม่รู้
ห้องพัฒนาชุมชนค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะมาทำ
เราจะมาทำ เครื่องจักสานจากใบมะพร้าวกันค่ะ
ค่ะ โอเคเฟย่าพร้อมหรือยังลูก
I'm ready.
โอเค งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไป
และนี่นะคะก็คือครูบุญเรือนค่ะ ที่จะมาสอนเราทำ
ทำเครื่องจักสานในวันนี้นะคะ
เครื่องจักสาน
เฟย่าอยากทำรูปอะไรคะเนี่ย
อันนี้คืออะไร
อันนี้คืออะไรคะปลาตะเพียนเห
ตะเพียนค่ะ
อยากทำปลาตะเพียน
รอคะ เฟย่าอยากทำปลาตะเพียน และอันนี้อะไรอะคะคุณป้า
อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสนะคะ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยงั้นมีขอทำต้นคริสต์มาส
อันนี้มี
อันนี้ทำง่ายเด็กๆทำง่าย
อันไหนคะอันนี้เหรอคะ
ค่ะแล้วก็สวยด้วยเวลาแห้งแล้วก็สวย
เอ๊ะ อุ้ยอันนี้กับปลาตะเพียนไหนยากกว่ากันนะคะ
อันนี้จะง่ายกว่าปลาตะเพียน
อ๋อเหรอคะเฟย่าลองทำอันนี้ไหมคะน่ารักกว่าตั้งเยอะงั้นหม่ามีทำอันนี้กันอะไรอันนี้ยากไหมคะคุณป้าคะ
ค่ะมีทำอันนี้ไหมคะ
อันนี้ก็ไม่ยากอันนี้มัน
โอเคงั้นเราสองคน
ถ้าเราใช้ดิ้นมันก็จะใส่เหลี่ยมทำได้
เลือก ดอกไม้กับต้นคริสต์มาสนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลย
ต้นคริสต์มาสนะคะ
เริ่มก่อน
ค่ะอันนี้ต้นคริสต์มาส
เริ่มก่อน
ไอเฟลทาวเวอร์ในแผ่น
ค่ะ
อันนี้ดอกอะไรคะคุณป้าคะ
อันนี้ดอกที่เขาถ้าใช้ริบบิ้นก็สามารถทำที่ใส่เหรียญแล้วเวลาบวชนาคเขาจะโปรยทางอะ
ดอกบัว อันนี้ดอกอะไรคะ
แล้วมันคือดอกอะไรดอกบัวเหรอคะ
มันเป็นดอกบัวนะคะ
อ๋อ
อันนี้ดอกอะไรคะเหมือนดอกดาราเลยอะ
อันไหนคะ ข้างหลังใช่ดาหลาใช่ไหมคะข้างหลังอุ้ยเฟย่ารู้จักดอกดาหลาด้วยแต่ว่าดาหลาที่เราเคยเจอมัน อ๋อใช่คราวที่แล้วที่เรามาอัมพวาเราก็ได้ดอกดาหลากลับไปใช่ไหมลูก
ค่ะแล้วเราจะเริ่มตรงไหนกันนะคะ
นะ
เราจะเริ่มจากใบมะพร้าวใบมะพร้าวจะมี2ใบนะคะพอตัดออกมามันจะได้4เส้นนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือทำอะไรเหรอคะ
ค่ะ
เราจะทำหอไอเฟลกันค่ะ
ใช่อันนี้ทำหอไอเฟลก่อน
เย้
สองเส้นก็ตัดเป็นสี่ใช่ไหมคะ
เอาเลยแล้วก็ค่ะ หนูเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะเราจะเอาข้างขวาครอบข้างซ้ายหนูเอาหยิบกัน
แม่ทำให้ข้างขวาเข้าข้างซ้ายอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็อันนี้เราจะทำเป็นขึ้นฝานสี่เหลี่ยมนะคะ
อุ้ย อุ้ย
อันนี้ทำง่ายค่ะสำหรับเด็กๆเนี่ยใบเล่นพอแห้งแล้วก็จะสวยด้วยค่ะ
โอเค
มันก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
ก็เริ่มต้นใหม่
อันนี้เล็กลง
เริ่มต้นใหม่หนึ่งเฟย่าค่ะการทำเครื่องจักสานเนี่ยมันก็สามารถโยงเข้ากับคุณค่าของ สิ่งที่เราทำอยู่ให้เกิดคุณค่าทางด้านจิตใจ
อันนี้ก่อน
ไหมคะว่างานแต่ละงานที่เราทำเนี่ยโอ้โหกว่าจะทำได้ขึ้นมาแต่ละเนี่ยนะลูก
ทำกันหมด
มันต้องใช้ความประณีตและต้องใช้ความพยายามถึงขนาดไหนเห็นไหมคะลูก
มันต้องทับข้างปลายเส้นเพื่อให้มันติดล็อกนะคะ
ค่ะ เห็นไหมถ้าชิ้นงานนี้เฟย่าทำเองแล้วเฟย่าจะรู้สึกภูมิใจไหมคะเนี่ย
อันไหน ภูมิใจค่ะ
นี่แหละค่ะก็เกิดความหวงแหนในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เรารัก
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ว้าว
ไอ
เสร็จแล้วว้ายเว้ย
โฟน
โอ้ย
อันนี้ยาวกว่า
อันนี้ยาวกว่าเพราะว่าใบมะพร้าวจะยาวกว่าของเฟย่าก็จะเล็กๆใบก็จะสั้นกว่าน่ารักจังเลยค่ะ
ใบยาวก็จะได้ยาวถ้าใบสั้นก็จะเล็ก
ต่อไปทำอะไรอะคะ
เห็นไหมคะเนี่ยอยากทำอะไรต่อล่ะคะลูก
ไม่อยากทำอะไรอะคะ
ทำปลาไหมลูก้หรือจะทำดอกไม้
ดอกไม ทำดอกไม้
ทำปลาค่ะ
อะปลาหรือดอกไม้
ดอกไม้ดอกนี้หรือไงจ๊ะเอาไหม
ดอกค่ะ
เอาดอกนี้ดีกว่าเอาดอกนี้ก็ได้
เอาดอก
ยาก
ค่ะ
ใหญ่ๆ
ไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากด้วย อันนี้ของใครคะอันนี้ของเฟย่า
อันนี้ของเมมี่ค่ะ
นี่มันไอเฟลหรือเจดีคะเนี่ย
เจดีค่ะ
กรีบทำแบบนี้
ดึงเลยค่ะ
เหมือนตอนที่เราท
เอ้ ยสวย แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณป้า
Tower ใช่ไหมคะ
ข้างลูก
เอามือกดตรงมุมเพื่อให้สีมันตั้งแล้วก็ดึงค่ะ
สวย
เก่งมากเลยทำไมอ้วนจัง
อ้วน ของเราอ้วน
แต่มันใหญ่จะได้ดอกใหญ่
ทำไมอ้วนอ้วนอย่างนี้ใช่ไหมคะกดมานี้ เย้เสร็จแล้วค่ะ
หอเล็กค่ะ
หอไอเฟลของเฟรย่า อันนี้ต้นคริสต์มาสและอันนี้ดอกไม้ของมามี่ งั้นเราไปชมอย่างอื่นกันหน่อยก่อนนะคะนุ
ไปกันค่ะ
ชมอย่างอื่นขอบคุณนะคะคุณครูเรือน ไปค่ะ ระวังโดนตานะคะลูกแต่ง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  มาเรามาดูนี่ โอ้ โหศิลปะวาดภาพเห็นไหมคะลูก นี่เขาขายด้วยนะคะลูกก็มีราคานะเห็นไหม อ๋อ นี่ของสมัยโบราณพยา
อะไรคะ
อันนี้ ที่ขูดมะพร้าวยูรู้ไหมทำยังไง นี่คือให้คนนั่งแล้วก็ทำท่าขูดอย่างนี้ แควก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 อันนั้นคืออะไร Pestle and mold ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
มีรูอยู่อะ
Pestle and mold อันนี้ไว้ในนี้ ส่วนอันนี้พยารู้ไหมคะนี่คืออะไร หินโม่แป้งเนี่ยนะ
อือฮึ
สมัยก่อนมียังเคยใช้เลยคุณย่าเคยใช้ให้บดแป้งนะจะทำขนมครกกันก็บดบดบดว้า
โอ้ อันนี้หมุนไม่ได้ค่ะ
มันหมุนไม่ได้แล้วค่ะตอนนี้พยาค่ะเหนื่อยเหรอลูก
ทำไมคะ เหนื่อยค่ะเราไปพักกันได้ไหมคะมี
โอเคงั้นเดี๋ยวก่อนพักนะคะมิอยากจะบอกว่าที่นี่อะค่ะตลอดเดือนนี้นะเขามีการจัดกิจกรรมพิเศษพิเศษด้วยสำหรับคนที่มาในส่วนของนิทรรศการชุมชนค่ะว่างๆก็แวะเข้ามาดูนะคะ รับรองสนุกแน่นอนไปพักกันดีกว่าลูก
นี่ค่ะ
Happy Kids Happy Time เคล็ดลับดีๆสำหรับคุณลูกที่คุณแม่ไม่ควรพลาด
ปัจจุบันอาหารมื้อหลักของลูกส่วนใหญ่มักจะเป็นอาหารจานด่วนหรืออาหารกล่อง เพราะด้วยกิจกรรมที่คุณแม่ต้องทำในแต่ละวัน จนไม่มีเวลาทำอาหารให้กับลูกน้อย คุณแม่หลาย ๆ ท่านจึงไปหาซื้ออาหารจานด่วนให้ลูกทาน แต่คุณแม่รู้หรือไม่ว่าอาหารจานด่วนแต่ละจานมีสารอาหาร มีคุณประโยชน์ และความสะอาดอาจจะน้อยกว่าอาหารที่คุณแม่ลงมือทำเองก็ได้ ดังนั้นคุณแม่ควรใส่ใจเรื่องอาหารของลูกในแต่ละมื้อ เพื่อให้ลูกได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและถูกสุขอนามัย และที่สำคัญควรเลือกอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของกลุ่มวิตามิน ที่จะช่วยสร้างเยื่อบุต่างๆ ช่วยการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ ที่จะช่วยให้ลูกมีพัฒนาการที่ดีและเจริญเติบโตแข็งแรงสมวัย สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Newtoplex Oligo Plus มัลติวิตามินมาพร้อมในหนึ่งคำ
Kids Travel
วันนี้ซื้ออะไรก็แถมไม่คุ้ม เหมือนซื้อสมาร์ทเกณฑ์ 14/7 แผนออมเงินแถมความคุ้มครองชีวิต ออมเงิน 7 ปี คุ้มครองนาน 14 ปี ปีที่ 7 รับเงินคืน 5%ครบกำหนดสัญญารับ 300%รวมผลตอบแทนตลอดสัญญา 305%พร้อมแถมความคุ้มครองกรณีเสียชีวิต ปีแรกจ่าย 100%ปีที่ 2 จ่าย 200%ปีที่ 3 จ่าย 300%ไม่ต้องตรวจสุขภาพ สมัครวันนี้ 02-201-4500 รับสิทธิพิเศษ ไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ บริการเคลื่อนย้ายฉุกเฉินทางการแพทย์ 24 ชั่วโมง ทุกที่ทั่วโลก เงินออมทวีค่า คุ้มครองทวีคูณ ทุกคำตอบของการประกันชีวิต ไทยประกันชีวิตมากกว่าการประกันชีวิต
ก็จริงที่หนูนิดไม่กินผัก ก็เลยต้องปวดท้องไปสักพัก ก็ยังไม่สายได้มาเจอโชคดีจากก็เจ้าลิโก แข็งแรงขึ้นทุกวันร่างกายเลยมีภูมิต้านทานดี หนูนิดและเพื่อนกินโอริโก ช่วยเสริมภูมิต้านร่างกายให้แข็งแรง
Kids Travel สนับสนุนโดย Nutraplex
นี่ก็เย็นแล้วนะคะ แต่ว่าการท่องเที่ยวของเรายังไม่สิ้นสุดค่ะ ที่นี่นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์ของอัมพวาทีเดียวค่ะ
หรือว่าเขาเรียกว่าตลาดน้ำอัมพวาค่ะ ภาษาอังกฤษเรียกว่าอัมพวา Floating Market
ที่นี่มีของขายเยอะแยะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
เพื่อนๆเริ่มหิวแล้วค่ะ
บริเวณข้างๆของริมคลองนะคะ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ มากมาย นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีรถเข็นที่อยู่บนบกนะคะ ขายของมีของพวกที่ระลึกของทานเสื้อผ้า เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นี่ค่ะเฟย่าหิวแล้วค่ะ
ค่ะ หิวแล้ว เหรอคะลูก งั้นเราไป
ไปชิมกันค่ะ
ไปชิมอีกแล้วคนนี้ชอบหาของชิมฟรีจริง ๆ เลยงั้นเราไปทานอะไรกันดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ย่าได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
นกค่ะ
นกเหรอคะมีกำลังจะบอกว่าที่เนี่ยนะเขามีการเปิดเพลงที่มาจากวิทยุชุมชนด้วยทำให้เราได้บรรยากาศเหมือนสมัยก่อนเลยฟังสิ ใช้เพลงโบราณ ไปหาอะไรทานกัน
อันนี้ไงคะมีนกด้วยค่ะ
ไปค่ะไปหาอะไรทานกันดีกว่า วันนี้เราได้ศัพท์อะไรกันบ้างคะ
Floating market
Floating market ก็คือตลาดน้ำนะคะ มีอะไรอีกคะลูก
แล้วก็มี
มีเครื่องจักสานใช่ไหมคะ
เรียกว่า
basket work
basket work
หรือ wicker work ก็ได้ค่ะ แล้วก็มีคำว่าอะไรอีกคะลูก
แล้วก็มีคำว่า
น้ำตาลมะพร้าว
coconut sugar ค่ะ
coconut sugar หรือ coconut palm sugar นะคะ เหนื่อยไหมคะวันนี้
เหนื่อยค่ะไม่อยากกลับไปทำแบบกระเป๋าอะค่ะ
อยากไปทำกระเป๋าให้คุณยาย
ค่ะ
ได้ค่ะอย่างนั้นวันนี้เรา รีบกลับบ้านกันดีกว่าเนาะแต่ว่าไปย่า on the way back home เนี่ยทานวิตามินหน่อยนะคะ เพราะว่าหนูตากแดดมานานมากเลยวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
งั้นเราลาคุณผู้ชมไปดีกว่าแล้วคราวหน้าพวกเราจะพากันไปเรียนรู้ที่ไหน
อย่าลืมติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ บายขอกินหน่อย
โอเคเอาเลยเหรอ
บ้านเรือนเคียงกันแอบดูทุกวันมองเมียง ถึงหากอยู่เคียงห่างกันสักเพียงวาเดียว แต่ดูไกลกันไม่เคยสัมพันธ์กลมเกลียว เห็นหน้าหน่อยเดียวเกิดความรักเหนียววิญญา อยู่ชิดติดกัน แต่ความสัมพันธ์ขัดขวางเขตรั้วกันกลาง